สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดี FC ที่น่ารักของรวยโชคนะคะ
ดอกไม้สวยๆแล้วเราก็มาเก็บเห็ดกันนะคะ เก็บเห็ดกันก่อนก่อนที่จะไปลุ้นโชควันนี้นะคะ นี่เห็ดสวยๆค่ะอ้วนๆ มาเก็บเห็ดไปกับรวยโชคนะคะ เดี๋ยวรวยโชคก็จะพารวยรายวันเหมือนเดิมนะคะ รวยรายวันรวยแล้วรวยอีกของเรานะคะ เดี๋ยวเรามาเก็บเห็ดกันก่อนนะคะ นู่นนะคะ อีกดอกหนึ่ง เดี๋ยวเราจะเก็บเห็ดกันก่อนค่ะ เก็บ ดอกสวยๆนะคะ ดอกนี้จะอ้วนมากเลยค่ะ นี่เจอตรงนี้อีก2ดอกนะคะ นี่คือเห็ดวันนี้ของรวยโชคนะคะ ได้ประมาณนี้ค่ะ พอได้ป่นนะคะ ได้ประมาณนี้นะคะ เห็ดของรวยโชคนะคะ รวยรวยรวย เดี๋ยวเราจะไปดูรวยแล้วรวยอีกรวยรายวัน ประจำวันที่ 19 กันยายน พ.ศ. 2564 กันนะคะ รวยแล้วรวยอีกรวยรายวันนะคะ ก็นำเสนอเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะคะ ย้ำว่านำเสนอเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้น ก็เป็นเพียงความชอบส่วนตัวล้วนๆเลยนะคะ เป็นเพียงความชอบส่วนตัวล้วนๆ ถ้าใครชอบก็ตามไม่ชอบก็ผ่านนะคะ ชอบก็จัดไปถ้าขัดใจก็ผ่านนะคะ แนวทางของรวยโชครวยรายวันรวยแล้วรวยอีกนะคะ ขอให้ทุกคนทุกท่านโชคดีเฮงๆปังๆซื้อขายมีกำไรฝากกดไลค์กดแชร์ ให้รวยโชคด้วยนะคะ รวยโชคก็จะนำเสนอ แนวทางดีๆมาฝาก FC ของรวยโชคอย่างเช่นเคยนะคะ ให้ทุกคนรวยเราจะรวยไปด้วยนะกันนะคะ เราจะรวยไปด้วยกันรวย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 แล้วรวยอีกนะคะ รวยรายวันรวยทุกวันนะคะ พอได้ค่ากับข้าวในแต่ละวันนะคะ สาธุสาธุนะคะเฮงๆปังๆค่ะ รวยรวยรวยค่ะ
ก็ตัวเลขมีเข้ามีหลุดนะคะ ตัวเลขมีเข้ามีหลุดก็ใครได้โชคจากรวยโชคไปบ้างก็คอมเมนต์รัวๆด้วยนะคะ ขอฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งให้รวยโชคนะคะ ย้ำนะคะ ตัวเลขมีเข้ามีหลุดก็ใช้วิจารณญาณในการรับชมทุกคลิปทุกคำนะคะ ขอให้ซื้อขายมีกำไรนะคะ ทุกวันค่ะรวยทุกวันรวยทุกวันสวัสดีค่ะ